สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่วงปัญหาโลกแตก วันนี้หัวข้อนำเสนอคือ พี่ครับ Ekko ป่าอัพ skill อะไรก่อนครับ โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะมา
Time to start some trouble.
เล่นให้ดูนะคะ ก็ไม่เชิงเล่นให้ดูก็แบบ ฟาร์มป่าธรรมดาเหมือนเดิมนะคะ
Zaun is the future.
skill แรกที่อัพนะคะ Ekko ตัวนี้นะคะ เด็กเกียนย้อนเวลาของเรานั่นเอง อันนี้ skin Academy นะคะ ดูดีขึ้นมาหน่อย มันใส่เครื่องไว้อยู่ข้างหลังด้วย แต่ทรงผมแม่ง ไม่น่าเกิดเป็นคนได้เลย เคไป
Never look back.
จริงๆตัวนี้เริ่มที่ไหนก่อนก็ได้ค่ะ แล้วแต่รูปแบบเกมเช่นเดียวกัน แต่ว่าเราจะเริ่มแบบ ปกติปกติให้ก่อนนะคะ ก็อัพ skill 2ตึง รอเวลา โอเคไหม รอเวลาที่มันเกิดนะคะ rune ก็ ใช้เป็น rune เดียวกับกากาค่ะ rune กับ mastery เดียวกับกากานะคะ ใครเล่นกากายังไง Ekko ก็เล่นอย่างนั้นแหละ เราทำได้แต่รอเวลานะคะ ก็ skill นี้ skill โดโมโนของเรานั้นจะใช้เวลา3 วิในการ stun นะคะ ฉะนั้นแล้ว เราต้องกางให้ถูกจังหวะ จริงๆต้องมีคนช่วยเนี่ยไหมเคยไม่มีคนช่วยคนลำบากเลย ก็ไม่เชิงไม่ลำบากมากขนาดนั้นนะคะ แต่ช่วยก็ดีกว่า ปึ๊บ ที3ที4ที5เฮ้ย51ปึ๊บ มากลางค่ะ ก็จะเกิดมาพอดี fail fuck ปวดหัวเลย รอบเมื่อกี้เอาฮาค่ะ ยังไม่เอาจริง <laughs> ขอโทษ ขอโทษ ประมาณ51 52อะค่ะ ฟ้าวะตีไป ตี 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 จะตายแล้ว กูเนี่ย ตีไป เอ้า กดผิด นี่ก็ใช้ตลอดได้เลยนะอุ้ยนี่ต้องเริ่มข้างบนนะเนี่ย พัดเองพัดเอง แล้วเรามาก้าว skill Q ค่ะ แล้ว skill นี้ ไม่น่าใช้สมัยไปก่อนเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็มา จริงๆไม่ต้องใครก็ได้นะ แต่ถ้าชอบ ติดใคร เออ จบ ตี ฟาด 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 ขี่
We make the future.
แล้วก็ตรงนี้จริงๆ บางคนก็ไปเอาบูก่อนนะ ตอนนี้ก็ฟาร์มชิวๆ เมื่อไหร่จะตาย ผมตายก่อนไก่ปะเนี่ย ไม่ตายวุ้ย ก็กลับบ้านนะคะ ใช้เป็น สมัยม่วงหรือสมัยฟ้าก็ได้ แต่แพทแนะนำสมัยม่วง น่าจะดีกว่านะคะ อัพ2 1 3 ใช้เป็นสมัยม่วง เปลี่ยน trinket จริงๆควรจะได้100 บาทแล้วนะ
I hate being responsible.
ช่างมันเถอะ โอเค ไป ฟาร์มต่อ จริงๆ Ekko นี่ gank ได้นะคะ แบบสมมติว่าแปลเลสก็ไป gank ได้ เดี๋ยวจะสอนวิธีการ gank อีกทีว่า ควรจะ gank ยังไง แบบไม่ใช่กลาง skill 2ก่อน เพราะว่า ถ้ากลาง skill 2 ก่อนนะคะ
Back to going forward.
มันจะเห็นวงแล้วมันสามารถแบบ reaction ในการหลบ มันจะเพิ่มขึ้นนะ มันจะเพิ่มขึ้นอะไร มันจะหลบทัน จะพูดอะไรให้มันเยอะแยะ ตี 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 ปึ๊บ ปึ้ง เอาปลาผิดด้านด้วย เขินเลย ได้อยู่ ตีไปเรื่อยๆค่ะ อ่ะ
No one keeps me down.
ปึ๊บ อาจจะได้บูแล้วขึ้นไปแก๊งบน หรือมาแก๊งกลาง แล้วแต่ ว่าจะเจอตัวอะไร ว่าแต่มันหายไปไหนแล้ววะ บอท ขนาดบอทยังไม่อยู่ด้วยเลย โคตรน่าสงสาร
Let's make them notice.
เอาจริงจัง บอทนี่ทุดงป่าแล้ววะคุณ อ้าว งง ปกติแม่งต้องอยู่แบบ คุณบอทหาย นิดาลีหายไปไหน แล้วจะแกงยังไง เอาหาย มาแล้ว ไม่มีเล ส
Tomorrow's the last of my worries.
ไม่เป็นไรค่ะ จริงๆต้องปกติต้องติดเลสนะ โอเค แกงก็ skill 3เข้าไปค่ะ แล้วก็ skill 1ปลา
Hello in dark.
แล้วปลาแบบปลาดักก็ได้ค่ะ ปลาดักหน้าเอานะคะ เอา ประมาณนี้ค่ะ
Last chance to be anywhere else.
ใช้ skill 3ในการพุ่งเข้าไปก่อน เอา up 3นำ ไอ้บ้า up ผิดนะ คะ
I'd rather make mistakes than make nothing at all.
ต้องเอา skill 1 นำค่ะ up skill 1นำ แล้วก็ up skill 3ตามนะคะ Ekko ก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรเลย อยู่ที่ ประสบการณ์ล้วนๆ ว่า จะทำอะไรที่ไหนอย่างไร อยู่ที่เราล้วนๆเลยค่ะ ว่าเราอยากไปไหน ไม่สามารถสอนได้ค่ะว่า 6 นาทีต้องไปแก๊งล่าง อะไรอย่างนี้ทำไม่ได้จริงๆ ค่ะมัน
I finish what I start.
แล้วแต่จังหวะคุณ get ใช่ไหม เวลาฟาร์มก็พยายามใช้ทุก skill ค่ะ ถ้ายิ่งมีบูนี่ยิ่งต้องแบบใช้ให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ เลิกงงแล้วนะคะ พี่ครับ Ekko up skill อะไรก่อนครับผมฟาร์มไม่ได้ ผมฟาร์มไม่เป็นเลยครับ เฮ้อ ก็ตามนั้นละค่ะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอเป็นตัวที่เป็น jungle นะคะ ถ้าให้สอน AD แพทก็คงปวดกระบาลเหมือนกัน พี่ครับ AD เล่นยังไง AD ยิง creep ครับ mid lane แพทก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่อะค่ะ จริงๆแล้ว แม่ง laning phase แพทไม่ค่อยแข็ง เลนกลางนี่โง่มาก เออออกอะ top โง่สุด รู้สึกว่ามันจะเกินเวลาเกินไปแล้วนะ เราวันนี้ไปแล้ว เลิกงงได้แล้ว เข้าใจไหมฮัลโหล บาย